เป็นจุดหลักของ MG EXTENDER ที่มีความเปลี่ยนแปลงส่วนหน้าตั้งแต่ฝากระโปรงแก้มหน้าลงมาจนถึงไฟหน้ากันชนหน้าทั้งหมดเนี่ยครับ
มันดึงแบบล้อจะสลิปทุกครั้งอะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเอกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์ครับในช่วงลองขับ by เอกิติศักดิ์วันนี้พาคุณผู้ชมมามาดูความเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ครั้งใหญ่ของเจ้า MG EXTENDER ข้างๆผมคันนี้ครับ เพราะว่าที่บอกว่าเปลี่ยนภาพลักษณ์ครั้งใหญ่เนี่ยเขา minor change ใหม่ในเรื่องของหน้าตา หน้าตาเนี่ยถือว่า ผมว่าดุขึ้นนะดุขึ้นดูทันสมัยขึ้น ถ้าเทียบกับ MG EXTENDER ตัวแรกที่เปิดตัวในบ้านเรา ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูที่ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง มีอะไรที่ปรับบ้าง งั้นเรามาเริ่มกันครับ เริ่มที่จุดสำคัญจุดใหญ่สุดคือด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยเป็นต้องบอกว่า เป็นจุดหลักของ MG EXTENDER ที่มีความเปลี่ยนแปลงส่วนหน้าตั้งแต่ฝากระโปรง แก้มหน้าลงมาจนถึงไฟหน้ากันชนหน้าทั้งหมดเนี่ยครับคุณผู้ชมจะเปลี่ยนลุคเลยเหมือนเหมือนเป็นรถอีกหนึ่งคัน EXTENDER เหมือนเป็น EXTENDER คันใหม่หนึ่งคัน แต่ถ้าเรามาดูจริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น Big Minor Change เพราะว่าด้านหน้าเนี่ย ให้อารมณ์ให้ดีไซน์ที่ใหม่ ต้องบอกมีการ ปรับภาพลักษณ์ใหม่ แล้วก็ถือเป็นความท้าทายกับการแยกตำแหน่งของ เขาเรียกว่าตำแหน่งไฟหน้าเป็น สอง ชุด ไฟหน้าเป็นสองชุดแยกอย่างไร ถ้าเรามองหลายๆคนจะบอกอ่ะนี่เป็นไฟหน้าไหมไฟหน้าเรียวขึ้นไม่ใช่ครับ ชุดนี้เป็นไฟ daytime running light หรือไฟหรี่ทำงานจริงๆหลักๆเนี่ยคือทำงานเป็น daytime running light ด้วย เป็นไฟหรี่ด้วย แล้วก็เป็นไฟเลี้ยว เพราะเวลาถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวครับ จริงๆ daytime running light จะมี สอง เส้นอยู่คู่นี้สองเส้นลากไป แต่ถ้าคุณเปิดไฟเลี้ยว เส้นบน จะดับและเปลี่ยนเป็นไฟเลี้ยวสีเหลือง และเมื่อเราดับไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะกลับมาติดเป็นไฟ daytime สีขาวสว่างเนี่ย แต่ถ้าคุณเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้าทำงานเนี่ย เจ้า daytime running light ตรงนี้จะลดแสง drop แสงลงนิดนึง ต้องบอกว่าทำงานสองที่หลัก ซึ่งทำให้ไฟหน้าเนี่ยย้ายใหม่ ชุดไฟหน้าจะอยู่ตรงนี้ ถือเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่มีการปรับเปลี่ยนชุดไฟหน้า ชุดไฟหน้าชุดนี้จะทำงานทั้ง ไฟต่ำและไฟสูงเป็น แอล อี ดี ไฟหน้าชุดนี้ทั้งหมดเป็น Full แอล อี ดี ถึงจะแยกโคมสองโคมเนี่ย แต่คุณผู้ชมจะได้ไฟชุด แอล อี ดี Full System แต่สิ่งที่หายไปผมว่ายังหายไปนึงคือจากที่ผมดูเนี่ย ในชุดไฟชุดนี้เหมือนจะมีสปอตไลท์แต่จากที่ลองดูการทำงานแล้วไม่มีตัวสปอตไลท์นะฮะ ตรงนี้ทำงานแค่ไฟต่ำและไฟสูง แต่ถามว่าคุณภาพของแสงที่ทำงานเนี่ยจากการได้ลองขับขี่เนี่ย ต้องบอกว่าแสงไฟตรงนี้ถือว่า สว่างชัดเจน ในรถยังมีตัวปรับระดับไฟฟ้า ให้คุณสามารถปรับระดับสูงต่ำเนี่ยเป็นปุ่มหมุนเนี่ยได้ด้วย เพราะว่าในรุ่นเก่ารุ่นเดิมเนี่ยจะมีแค่สวิตช์ Dream ไฟหมายถึงไฟตัวหน้าปัดเนี่ยให้สว่างให้อ่อนเท่านั้น แต่ข้างๆครับที่คอนโซลข้างสวิตช์ Dream ไฟเนี่ยจะมีตัวปรับไฟสูงและไฟต่ำซึ่ง ถือว่าให้การใช้งานเนี่ย คล่องตัวและสะดวกขึ้น สิ่งสำคัญหน้าตาตัวนี้ เราจะเห็นนอกจากชุดไฟใหม่แล้วกระจังหน้า กระจังหน้าจะเป็นตัวที่โดดเด่นถ้ามองตัวกระจังหน้าน่าจะใหญ่เป็นหน้ายักษ์ดูดุ ด้วยการผสมผสานโครเมียมเนี่ย เดินเส้นใต้สัญลักษณ์ MG อยู่ตรงกลางเนี่ยเดินเส้นโครเมียม แล้วก็กรอบที่ตีด้านข้างมา ซึ่งตัวกระจังหน้าเนี่ยครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ยยังคงเอกลักษณ์การทำงานที่ถือว่า ให้ออปชันที่ถือว่าครบ อ่ะเรามาดูด้านข้างกันบ้างนอกจากหน้าที่มีความเปลี่ยนแปลงข้างมีอะไรบ้าง จริงๆด้านข้างครับท่านผู้ชมดูตามผมมาเนี่ยด้านข้างเนี่ยยังคงเอกลักษณ์เดิมถ้าเรามองด้านข้างมองไปเนี่ย ในตัวนี้ด้านข้างเหมือนเดิมสัญลักษณ์โลโก้ iSmart อันนี้คือความโดดเด่นเพราะว่าใน MG EXTENDER ตัวนี้ครับมีระบบ iSmart ระบบ iSmart คืออะไรหลายคนผมว่าน่าจะรู้จักแล้วกับ MG เพราะยังเหมือนเดิมก็คือ ระบบที่ทำให้รถคันนี้ Connect กับ สมาร์ทโฟนได้ผ่านแอปพลิเคชันซึ่งแอปพลิเคชันสามารถทำได้หลากหลายมากไม่ว่าจะเป็น ผู้ช่วยส่วนตัวเลขาส่วนตัวการใช้แผนที่หรือ ที่สำคัญนะมีระบบ Find My Car คือสามารถหาตำแหน่งรถจำกัดพิกัดของรถได้ว่าสามารถล็อกว่ารถคันนี้ให้เคลื่อนที่วิ่งอยู่ในเขตบริเวณ area นี้เท่านั้นถ้ามีการออกนอกเตือน ไปในมือถือในสมาร์ทโฟนของผู้ใช้ของเจ้าของอ่ะเนี่ยแหละคือ iSmart ที่มีมาถือว่าเป็น ถือว่าเป็นจุดเด่นของระบบที่ให้อย่างหนึ่งเลยครับ แล้วก็ในเรื่องของออปชันอย่างที่บอกครับตัวนี้คือตัว ท็อปสุดที่บอกว่าเป็น ดี ซี Grand Auto เนี่ย DC X Grand เอ ที สี่ ดับเบิลยู ดี ตัวท็อปสุดซึ่งล้อจะเป็นขอบ สิบแปด เจ้าล้อขอบ สิบแปด มาพร้อมยางเนี่ยครับ สองห้าห้า ต้องบอกว่า ยางถือว่า เป็นไซส์ที่ลองมาไซส์หนึ่งซึ่งถ้านับเนี่ยเป็นยางสเปคเดียวกับที่ใส่อยู่ใน ในนิสสันนาวาร่านิสสันนาวาร่าจะใช้ยางขอบ สิบแปด และเป็นเบอร์ สองห้าห้า เหมือนกันในคลาสกระบะธรรมดานี่คือกระบะที่เป็นดิสเบรกสี่ล้อคันเดียวในตลาดที่จำหน่ายอยู่ณตอนนี้เนี่ยครับด้วยชุดดิสเบรกล้อหลังซึ่งความพิเศษก็อย่างที่บอกว่า ในเรื่องของการระบายความร้อนทำได้ดีกว่าดรัมเบรกแน่นอนการกระจายน้ำหนักเบรกละเอียดทำได้ดีกว่าอ่ะนี่คือนี่คือสิ่งที่ข้อดีของดิสเบรกออปชันอย่างอื่นๆมีอะไรอีกมั่งจริงออปชันหลักบันไดข้างก็ถือว่ามีบันไดข้างเนี่ยให้ใช้งานครบเป็นบันไดข้างที่มีขนาดกว้างใช้งานในการขึ้นลง หรือเหยียบเนี่ยสะดวก แต่เพียงแต่ว่าตัวบันไดเนี่ยเขาถูกหุ้มวัสดุตัวเนี้ย เป็นพลาสติกหุ้มอีกทีหนึ่งหุ้มตัวโครงสร้างข้างในอีกทีหนึ่ง เวลาเหยียบไปอาจจะรู้สึกแบบมันหยุ่นๆนิดนึงนะมันมันมันไม่ได้ดูแข็งทีเดียว บางคนอาจจะเหยียบเอ๊ะมันมั่นคงนะจริงๆแข็งแรงครับ แต่ว่าเนื่องจากมันมีวัสดุหุ้มที่เป็นพลาสติกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเหยียบไปทีแรกมันจะหยุ่นหยุ่นเท้านิดนึง แต่ใช้งานดีมันกว้างนะอันนี้คือ option ที่มี กุญแจ keyless นี่ให้ มีตำแหน่งปุ่มกดเนี่ย keyless เนี่ยทั้งประตูขวาและประตูซ้ายที่มีให้ roof rack ข้างบนมีให้ และสำคัญครับ เมื่อกี้ผมบอกแล้วมีกล้อง Around View ด้านหน้าแล้ว ด้านข้างกล้องที่อยู่ใต้ อยู่ใต้กระจกมองข้างนี่คือกล้อง Around View ที่มี อ่ะ นี่คือ option ของ EXTENDER ในด้านหน้าและด้านข้าง และจุดที่เปลี่ยนแปลงอีกครั้งครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังคืออีกหนึ่งจุดที่มีความเปลี่ยนแปลงมากของ MG EXTENDER คันนี้ครับ ในด้านหลังครับต้องบอกว่าเป็นจุดหนึ่งที่มีความเปลี่ยนแปลงก็เป็น เป็นความเปลี่ยนแปลงใหญ่นะต้องบอกงั้นเพราะว่าด้านหน้าเราเห็นแล้วว่าด้านหน้าเนี่ย เปลี่ยนแปลงเรียกว่าหน้าทั้งหน้ามีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมาก แต่ด้านหลังเองเนี่ยจริงก็ไม่แพ้กัน ถึงเราอาจจะดูว่าโครงสร้างของตัวกระบะท้ายเนี่ยยังเป็นโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างเดิมของตัว กระบะ MG EXTENDER แต่ถ้าเรามองครับในโครงสร้างเดิมเนี่ย MG สร้างความแตกต่างมาก สิ่งแรกก็คือไฟท้าย ไฟท้ายชุดใหม่ครับเราเห็นว่าไฟท้ายชุดใหม่มีการเดินเส้นสายเนี่ย ผมมองด้านนี้คุณผู้ชมจะเห็นชัดว่าไฟท้ายชุดใหม่เนี่ย ในเขาเรียกในมิติไฟท้ายเดิม มีความที่ถูกเพิ่มความหนาของเส้นสายมากขึ้น จากเดิมไฟท้ายอาจจะไม่ได้เน้น ตัว แอล อี ดี มากนักเนี่ยในรุ่นนี้เนี่ยใน EXTENDER ตัว Minor Change เนี่ยต้องบอกว่า MG EXTENDER ในตัว Minor Change เนี่ยมีการเปลี่ยนไฟท้ายชุดใหม่ ให้มีเส้นสายที่สวยขึ้น ด้วยเขาเรียกอะไรเส้นไฟหรี่เนี่ยจะเหมือนเหมือนเป็น tube เหมือน daytime ข้างหน้าแต่เป็นสีแดง เจ้า tube แอล อี ดี เนี่ยครับทำให้มันดูสว่างเรืองแสงเป็นกรอบเป็นตัวตัว C ด้านข้างทั้งซ้ายและขวา และที่สำคัญครับ ถ้าเรามองเนี่ย เขามีการเสริมตัวกระบะ เพราะเนื่องจากไฟท้ายเนี่ยมีความหนาอวบอิ่มมากขึ้น มันมันจะนูนกว่าตัวกระบะเดิม ทาง MG เนี่ยดีไซน์ให้ตัวกระบะท้ายของ EXTENDER เนี่ย มีชุดต่อที่ดูแบบ เขาเรียกเหมือนเหมือนการเสริมตัวกระบะท้ายตัวฝาท้ายเนี่ยให้หนาขึ้น เพื่อรับกับตัวไฟ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะเห็นในเส้นสายว่าเจ้าเส้นเนี่ยจะมีการเดินเส้นสีแดงเนี่ยครับให้รับกับชุดไฟหรี่ด้านท้าย ซึ่ง ไม่ใช่ไฟหรี่เป็นแค่เส้นสีแดงเฉยๆบนฝาท้ายบนฝาพลาสติกสีดำเนี่ยให้ดูหนาขึ้นเนี่ยเราเลยเห็นว่าชุดไฟท้ายใหม่เนี่ยมันดูไล่เรียงยาวมาถึงด้านข้าง ในไฟท้ายชุดนี้เนี่ยมีการผสมผสานคือยังไม่ได้ Full แอล อี ดี หลอดไฟเลี้ยวไฟถอยหลังยังเป็นหลอดไส้ธรรมดา แต่ไฟหรี่ไฟเบรกไปจนถึงไฟตัดหมอกหลังเนี่ย เป็น แอล อี ดี หมด อันนี้ก็คือเป็นการผสมผสานระหว่าง แอล อี ดี Full System กับ กับหลอดไส้ปกติ ก็ต้องบอกว่าถ้าหักคะแนนหักคะแนนนิดนึง เพราะว่าคุณยังไม่ยอมใช้ แอล อี ดี ที่เป็น Full System ก็คือไฟเลี้ยวและไฟถอยเนี่ยยังไม่ได้ใช้ อันนี้ก็คือในมุมมองของด้านท้าย และเสริมโลโก้สัญลักษณ์ MG เนี่ยอยู่ตรงกลางเหมือนเดิม มีสัญลักษณ์ EXTENDER บอกรุ่นอยู่ด้านข้าง และโลโก้ Bridge Dynamic ซึ่งเขาบอกแล้วว่า MG จะบอกเสมอว่าในการ set up ช่วงล่างเนี่ยเขาเป็นสไตล์ที่เรียกว่า เป็น British ก็คือเป็นสไตล์อังกฤษ ซึ่งต้องบอกว่ามีความนุ่มและหนึบ แต่นุ่มไม่หนึบขนาดไหน เดี๋ยวต้องไปลองกัน ในเรื่องออปชันครับ มีกล้องหลังอาราวีเหมือนเดิม อ่ะ ถึงตรงหนึ่งจุดหนึ่งก็คือในกระบะท้าย อันนี้มีจุดติ ต้องบอกติเพราะอะไร ด้านหน้า ผมว่ารถกระบะน้อยคันที่มีฝากระโปรงหน้าที่ค้ำด้วยโช้คอัพแก๊ส ดึงเปิดปุ๊บ ผมชมไปแล้วตั้งแต่เจ้า EXTENDER เวอร์ชันแรกที่เรามา test กันเมื่อประมาณ เดี๋ยวผมติดลิงก์ไว้ฮะ ประมาณปีกว่าๆที่ผ่านมา เขามีฝากระโปรงที่มีโช้คอัพแก๊สช่วยเปิดทำให้มันเบาแรงสบาย ฝากระโปรงไม่ต้องกลัวเรื่องหนักเลย ดึงเปิดปุ๊บ ปลดล็อก step สองปุ๊บ ดึงขึ้นง่าย ปิดง่าย เปิดง่าย แต่ฝาท้าย อันนี้ติคือเขา หนัก นี่เปิดได้เห็นเลย ฝาท้ายค่อนข้างหนัก ซึ่งถ้าเทียบในปัจจุบันครับ ในมาตราเอมิเตอร์เนี่ย ผมจะบอกว่าในมุมของกระบะ สี่ ประตู ขับเคลื่อน สี่ ล้อที่มี หน้าตาในการ minor change ภายนอกของ MG EXTENDER เนี่ยถือว่าดูโดดเด่นขึ้น แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นความโดดเด่นที่ที่ ยังอาจจะยังไม่ได้ ไม่โดนใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากนัก ความเปลี่ยนแปลงบางอย่างผมเลยขอให้ในมาตรา A-meter เนี่ยผมให้ภายนอกสำหรับ EXTENDER ตัวใหม่เนี่ยอยู่ที่อ่าเก้า ก็เรียกว่าได้เยอะนะ แต่ ยังไม่ยังไม่ปิ๊งว้าวขนาดนั้น ก็ขอเอาอยู่ที่ เก้า แล้วกันครับสำหรับมาตรา A-meter ตรงนี้เดี๋ยวไปดูด้านในครับว่าเป็นอย่างไรดูด้านในครับ
มาถึงภายในห้องโดยสารครับของ MG EXTENDER ต้องบอกว่าเมื่อกี้เราจะพูดไปแล้วในเรื่องของกล้องนะนะจุดของกล้องก็จะบอกอย่างความไม่ละเอียดของพิกเซลมันนิดนึงว่าตัวกล้องน่าจะน่าจะพิกเซลน้อย มันก็เลยภาพอาจจะหยาบนิดนึงก็เลยทำให้รู้สึกว่า เสียดายกับหน้าจอที่ใหญ่ สิบ นิ้วเนี่ย แล้ว ทำให้เราใช้ประโยชน์ของหน้าจอที่ใหญ่ สิบ นิ้วเนี่ยเหมือนไม่คุ้มค่าต้องพูดอย่างนี้นะฮะแต่อย่างอื่นเนี่ย ระบบอื่นๆหลักๆเนี่ยต้องบอกว่าให้ครบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นที่บอกภายในเนี่ยเป็นเหมือนเดิมนะ เขา minor ด้านนอกเป็นหลัก แต่ใน MG EXTENDER เนี่ยถ้าเราดูมีใครเก็บข้อมูลเวอร์ชั่นที่ขายในประเทศจีนเขามีในหน้าปัดตัวใหม่ แต่ต้องบอกว่านั่นเป็นพวงมาลัยซ้าย ยังไม่ได้ถูก develop เป็นพวงมาลัยขวา ดีไซน์เนี่ยต้องถือว่าจริงๆดีไซน์เดิมก็ ก็ดูลงตัวนะ ดูดูให้รายละเอียดมีความตัดสี two-tone แต่ two-tone ในเฉพาะรุ่นท็อปคันนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นรองเนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้าแล้วดีไซน์ก็จะไม่ให้ two-tone อย่างนี้ อย่างนี้เราจะเห็น two-tone ก็คือมีสีดำน้ำตาลตัดกันแล้วก็แถบ trim อลูมิเนียมเนี่ยสีเงินเนี่ยมีตัดอยู่เดินเส้นอยู่เนี่ยซึ่งก็ถือว่า สวยดีในเรื่องของดีไซน์ต้องบอกคำนั้นครับ มาตรวัด ยังค่อนข้างไม่ได้ล้ำต้องบอกคำนั้นเพราะอะไร มาตรวัดมีจอ ที เอฟ ที เล็กๆที่เป็นสีเดียวเนี่ยตรงกลางเนี่ยประมาณไซส์จอผมนี่น่าจะเป็นไซส์จอสามนิ้วซึ่งอาจจะไม่ใหญ่มากนักเนี่ยอยู่กลางของมาตรวัดระหว่างวัดรอบกับความเร็วเนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ยบอกอะไรได้บ้างบอกได้เยอะเหมือนกันแต่ไฮไลท์คือในรุ่นท็อปเนี่ยจะมีบอก Tire Pressure ในรุ่นท็อปรุ่นเดียวที่สามารถบอกแรงดันลมยาง Tire Pressure ทั้งสี่เส้นได้อย่างตอนนี้ผมจะเห็นว่าลมยางหน้าหลังเนี่ยหน้าบอกเป็นหน่วยเป็นกิโลพาเนี่ยสองร้อยสี่กิโลพาด้านหน้าด้านหลังสองร้อยสามสิบเอ็ด สองร้อยสามสิบสี่ใกล้เคียงกันต่างกันนิดนึงอะไรเงี้ยนี่คือความละเอียดที่ออกที่บอกนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของการบอก trip meter เอ บี นะหนึ่ง สองเนี่ยบอกอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะ อัตราสิ้นเปลืองณขณะนั้นอ่ะระยะทาง ที่น้ำมันที่มีอยู่สามารถวิ่งได้ก็จะบอกเนี่ยเป็นสิ่งที่บอกแล้วก็ระยะ maintenance ที่มีนี่ก็คือ สิ่งที่บอก speed ความเร็วก็บอกให้แต่อย่างที่บอกเขาเป็นจอสีเดียวอ่ะมัน มันอาจจะไม่ได้ ไม่ได้รายละเอียดเหมือนหน้าจอรุ่นใหม่ที่เขาใหญ่ขึ้นแล้วก็บอกรายละเอียดได้ละเอียดขึ้นและเป็นสีที่ ดูอ่าเขาเรียกมีลูกเล่นมากขึ้นอันนี้ก็สิ่งที่ที่ที่ต้องบอกว่า ยังอาจจะดูขาดนิดนึงสำหรับในเจ้า MG EXTENDER อ่ะเรามาดูเรื่องของการขับขี่บ้างนะครับในโหมดนอกจากหน้าตาที่เราพูดแล้วการขับขี่ MG EXTENDER เนี่ยต้องบอกว่าจากที่ได้ลองสัมผัสเนี่ย เขาค่อนข้างจะเซ็ตช่วงล่างเผื่อเผื่อรองรับการบรรทุกมากขึ้นนิดนึงสังเกตคือแหนบแผ่นด้านหลังครับช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระปีกนกคู่ด้านหลังเป็นแหนบแผ่นเนี่ย เจ้าแหนบแผ่นด้านหลังมันมีทั้งหมดสี่แผ่น ซึ่ง จำนวนของแหนบแผ่นด้านหลังที่มีสี่แผ่นเนี่ย มันเนี่ยสังเกตครับมันค่อนข้างให้ความ ความหนักแน่นโดยเฉพาะในมุมของ การใช้งานในด้านของการบรรทุกเนี่ย ทำได้ดีอ่ะเพราะว่าเขา เขามีความ รองรับน้ำหนักได้เยอะนะมีความหนึบของตัวช่วงล่างเนี่ยอยู่พอตัวแต่ในมุมตรงข้ามในมุมของการใช้งานทั่วๆไปที่แบบคนใช้รถสี่ประตูส่วนใหญ่ใช้คือไม่ได้บรรทุกอะไรเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าช่วงล่าง กระด้างไปนิดนึงโดยเฉพาะแหนบด้านหลังด้านหน้าค่อนข้างค่อนข้างนุ่มหนึบกำลังดีแต่เวลาด้านหลังเนี่ยครับเวลาเราผ่านรอยต่อถนนหรือผ่านคอสะพานเนี่ยด้านหน้านุ่มหนึบกำลังดีแต่พอ ล้อหลังถึงถึงรอยต่อเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันกระด้างไปนิดนึงเนี่ยครับอย่างเนี้ยเดี๋ยวผมลองพาวิ่งในทางขรุขระเนี่ยเราจะเห็นว่าด้านหน้าค่อนข้างจะจะนุ่มนวลหนึบกำลังดีแต่ด้านหลัง มันจะออกการกระด้างกระเด้งมากขึ้นนิดนึงต้องบอกงั้นซึ่งช่วงล่างผมก็จะบอกว่าถามว่าความรู้สึกช่วงล่างที่มีให้ผมยังไม่ค่อยถูกใจกับ ความ การเซตของช่วงล่างด้านหลัง มันอาจจะดูกระด้างไปนิดนึงในความรู้สึกผมนะก็ฉะนั้นแล้วเนี่ยหน้าหนึบกำลังดีแต่หลังเนี่ยจะกระด้างไปนิดนึงในช่วงล่าง น้ำหนักพวงมาลัย ก็ถือว่าเป็นพวงมาลัย rack and pinion ที่ใช้ power hydraulic ควบคุมด้วยเครื่องยนต์เนี่ยเป็นตัวปั่นปั๊ม power เนี่ย ไม่ใช่ power ไม่ใช่พวงมาลัย power ไฟฟ้า ในการใช้งานก็ถือว่าโอเคนะ น้ำหนักมีน้ำหนักเบา แปรผันน้ำหนักเบาหนัก ให้มุมของการเลี้ยวเนี่ยก็ถือว่า มุมความรัศมีวงเลี้ยว หกจุดสาม ที่ให้มาเนี่ยจากการใช้งานถนน สาม เลนขับได้ก็ในสไตล์ของกระบะทั่วไป ที่ฐานล้อยาวระดับ สาม เมตรกว่า สาม สามพันหนึ่งร้อย เนี่ย เซนติเมตรเนี่ยระยะ สามพันหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะหัวหน่วย ตรงนี้ต้องบอกว่าถือว่า ช่วงล่าง ระยะฐานล้อความคล่องตัวก็ทำได้ดีนะ จากการได้ลองใช้นะครับ ในการใช้งานพวงมาลัยน้ำหนักถือว่าโอเค สิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งคือเรื่องของระบบเบรก ระบบเบรกดิสสี่ล้อค่อนข้างไว้ใจได้ อันนี้ต้องบอกเลยว่าไว้ใจได้โดดเด่นชูประเด็นเลยว่า นอกจากสวยงามแล้วเนี่ย อันนี้บอกสวยงามถูกใจเนี่ย ในเรื่องของการ คุมระยะเนี่ยก็ทำได้ดีนะ เบาสบายแล้วก็ให้ ความมั่นใจได้ดีนะฮะในเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าในโดยรวมโดยสรุปเนี่ยถ้าในการให้คะแนนมาตรา A meter เนี่ย ผมให้ในเรื่องของช่วงล่างระบบส่งกำลังเนี่ยถือว่าทำได้ดี ทำได้ดีระดับหนึ่งอาจจะติดกระด้างไปนิดนึงต้องบอกว่าถ้าผมให้ในเรื่องของแยกเป็นหัวข้อเนี่ยในเรื่องของช่วงล่างผมอาจจะให้แค่แปดในมาตรา A meter นะฮะแต่ ในเรื่องของอัตราเร่งเครื่องยนต์เครื่องยนต์ สองพัน ดีเซล common rail เทอร์โบเนี่ยมีอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ย ที่มี ซี ซี แค่ สองพัน อาจจะดูไม่ได้เยอะมาก ซี ซี แค่ สองพัน แรงม้าที่มีจากสเปคโรงงานแจ้ง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า ที่ สี่พัน รอบกับแรงบิดระดับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตัน ซึ่งอาจจะดูตัวเลขไม่เยอะนะ ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่มี diff lock ตัวหลังให้ด้วยเนี่ย เครื่องยนต์ มีอาการหล่อรอบนิดนึงต้องบอกว่าด้วยด้วยเครื่องยนต์ที่ขนาดถือว่าเล็กแต่เป็นเครื่องยนต์ที่ต้องมีเรียกว่าถ้าจากความรู้สึกเรียกว่าถ้าผมเรียกเรียก boost หนัก เพราะอะไร กดลงไปมันอาจจะรอรอบนิดนึงแต่พอเวลามาครับมันมาหนัก เนี่ยกดปุ๊บรอแต่พอเวลามา มันดึงแบบล้อจะสลิปทุกครั้งอะ ต้องบอกคำหนึ่งว่านี่คือสไตล์ของ MG ที่ต้องบอกว่า ตั้งแต่ก่อนที่จะมา EXTENDER ที่ก่อนจะ Minor Change ผมก็ลองขับแล้วเนี่ยต้องบอกว่า อัตราเร่งทำได้ดีมากจนบางครั้งอาจจะแอบคิดว่าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดแรงม้าแรงบิดที่สามร้อยเจ็ดสิบห้านิวตันเนี่ย ตัวเลขมันน่าจะมากกว่านี้นะ ในความรู้สึกครับ เพราะว่าด้วยอัตราเร่งที่สัมผัสแล้วเนี่ย ผมว่ามีระดับแบบ เกือบเกือบสองร้อยแรงม้า แรงบิดระดับต้องมี สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันอะถ้าถ้าถามว่า feeling ที่เราได้รู้สึกเนี่ย ฉะนั้นตัวเลขที่มาเนี่ย ถือว่าเป็น minimum อะเป็นขั้นต่ำซึ่งในความเป็นจริงทำได้เยอะกว่านั้น อ่ะ นี่คือเรื่องนี้ ซึ่งเรื่องเครื่องยนต์ถ้าแยกออกมา มาตรามิเตอร์ผมผมให้ เก้าจุดห้า และ ในเรื่องของอัตราเร่งที่ได้อ่าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็ทำงานดีใช้งานง่ายนะฮะแค่บิดเท่านั้นเองใช้งานหลักๆเหมือนกับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อทั่วๆไปที่เราคุ้นอันนี้ขอข้ามไปแล้วกัน แต่บอกว่าเดี๋ยวดูคลิปทดสอบของ MG EXTENDER ตัวที่แล้วก็ได้เพราะมันเหมือนกันในเรื่องของ MG EXTENDER ตัวใหม่เนี่ยเรื่องของหน้าตามากกว่าที่เป็นการ Big Minor Change หน้าตาภายนอกนะอ่ะนี่แหละครับบทรวมบททดสอบของ MG EXTENDER ในเวอร์ชันต้องบอกนะใน EXTENDER เวอร์ชันรหัสชื่อเต็ม MG EXTENDER DC X Grand เอ ที สี่ ดับเบิลยู ดี อ่ะนี่คือตัวท็อป โฟร์ wheel drive อ่ะนี่คือราคาค่าตัวด้วยราคาค่าตัว หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน หรือล้านสี่เนี่ยของ MG EXTENDER เนี่ยถือว่านี่ก็เป็นหนึ่งทางเลือก ที่เข้ามาเขาเรียกว่าเข้ามาสอดแทรกตลาดกระบะที่ถือว่า เป็นตลาดใหญ่ของบ้านเราอ่ะฮะเวลาหมดครับ ต้องฝากครับชอบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือมีคอมเมนต์ อยากให้เราทดสอบรถรุ่นไหนอย่างไร เขียนลงมาในคอมเมนต์ด้านล่างได้ครับ พูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนกันได้นะฮะและที่สำคัญครับ ฝากท้ายสุดฝากแอปดีๆครับ แอป Car Buddy วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ